นี่พี่น้องวันนี้ให้เบิ่ง ต้นพะยอมใหญ่พี่น้องอยู่ในเมืองอุบล พะยอมใหญ่ ใหญ่ดีพี่น้องก็สิเป็นร้อยปีอยู่ โอ้ย ต้นนี้ผมเก็บเม็ดเพิ่นไปเพาะแล้ว ข้างๆก็ต้นขี้เหล็กพี่น้อง ร่มรื่นดีครับจะเอาไปปลูก ปลูกรอบที่ผมอีกครับพี่น้องตามหัว มีขี้เหล็ก ตัวนี้จะเป็นฝั่งตะวันตกใช่ไหมปลูกใหม่ฝั่งตะวันตก ช่วงบ่ายมากอากาศมันก็ดี ก็จะมีโฮมอยู่สิพี่น้องนี่เห็นป่ะผม เฮ็ดกระต๊อบหน่อยอยู่ ใต้ข้างๆกงไม้พอดีเลย ต้นขี้เหล็กไงนี่พี่น้อง เขาบอกอย่างมันสูงแห้งก็ตัดเอา สวยงามผมว่าต้นขี้เหล็ก แล้วเห็นเบิ่งใหม่ พยอมใหญ่ อู้ความวัดรอบนี้นะประมาณจักสองร้อย สองร้อยแปดสิบน่าจะได้พี่น้อง วัดรอบต้นนะ โคมใหญ่โตมโหฬารเลยว่ะ โอ้โห สวยงามเลยพี่น้องสวยงาม ต้นใหญ่แห้งนี่ เนื้อก็สิดี โอ้โห สวยงามสวยงาม เห็นเป็นต้นใหญ่ก็เลยอยากให้เบิ่งซินะพี่น้อง เงาเพิ่น เม็ดเพิ่น แต่ผมไปเพาะไว้แล้วส่วนหนึ่งตัวนี้มันก็ น่าจะเสียแล้วนะ แต่ไปเพาะไว้แล้วครับพี่น้องตอนนี้ เอาเห็นต้นงามๆเลยอยากถ่ายเบิ่งครับ พอคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ